ครับผมอันต่อไปนะครับเป็นการโอนถ่ายข้อมูลนะครับโดยใช้สายนะครับ วิธีการนะครับ ให้เราหยิบสายนะครับซึ่งอยู่ในกล่องอุปกรณ์นะครับ หัวด้านหนึ่งนะครับจะเป็น USB นะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น มินิ USB นะครับ สังเกตนะครับว่าไม่เหมือนกัน อันดับแรกเลยนะครับ เสียบสายนี้ครับเข้ากับคอมพิวเตอร์ ในช่องพอร์ต USB ธรรมดา ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้หันด้านข้างกล้องเข้ามานะครับ สังเกตนะครับว่าจะมีรอยเปิดตรงนี้ได้นะครับงัดขึ้นมาเบาๆ ให้สังเกตนะครับว่าที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรอยด้านบนใหญ่นะครับด้านล่างเล็ก ถ้าเรามองจากตรงนี้นะครับทางนี้จะเป็นทางใหญ่นะครับอันนี้จะเป็น นี่ใหญ่นะครับด้านนี้เล็ก เสียบเข้าไปตรงๆครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่หน้า เมนู Job นะครับ เปลี่ยนเพจไปเรื่อยๆนะครับจงเจอคำว่า USB นะครับก็คือ F4 กด F4 ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาก็จะเจอกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ เขาจะมองเห็นตรงนี้นะครับเป็นไดรฟ์หนึ่งนะครับ โดยข้อมูลตรงนี้นะครับ เราจะอยู่ในคำว่าไฟล์ นี่นะครับก็คือจะเห็นข้อมูลทุกอย่างอยู่ในเครื่องเลยนะครับ โอเคเราไปดูที่ job 1005 กันนะครับ ผมจะ edit ข้อมูลดูนะครับคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ edit path นะครับโอเคมีข้อมูลนะครับ วิธีการทำงานก็คือแค่ copy ไฟล์นี้ครับออกมา ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการถอด USB ออก นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับพอเราถอด USB ออกปุ๊บ กด Escape ออก แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการโอนถ่ายข้อมูลด้วยสายครับผม ขอบคุณครับ